วันสุดท้ายในเซี่ยงไฮ้ เราจะไปเที่ยวที่วัดจิ้งอันกันค่ะ รวมถึงไปกินกาแฟอร่อยๆที่ร้าน Roastelier by Nescafe ด้วยค่ะ ค่ะ ช่วงเช้าเราตื่นมานะคะ เราก็ไปเที่ยวกันที่ หนึ่งพัน Tree กันก่อนเลยค่ะ สามารถกดดูได้ที่ตอนนี้เลยนะคะ ตามลิงก์ที่เห็นบนจอได้เลยค่ะ ออกจากสถานีรถใต้ดินนะคะ สถานี Jing An Temple ค่ะ เลี้ยวมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ห่างจากสถานีนิดเดียวค่ะ ก็จะมีร้านกาแฟอร่อยๆนะคะ ชื่อร้าน The Roastelier by Nescafe ค่ะ ร้านนี้เป็นสาขาที่เป็น Flagship Store ของเซี่ยงไฮ้เลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะ ในร้านนะคะสวยมากเลยค่ะ จัดได้สวยมากแล้วก็มีพื้นที่กว้างถึง สามร้อย ตารางเมตรด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปสั่งกาแฟกันค่ะ มาแล้วค่ะ อันนี้คือเมนูที่เราสั่งนะคะ ก็คือ Hot Latte อันนี้ทำหน้าของกาแฟมาอย่าง Latte Art มาอย่างสวยงามเลยค่ะ แล้วก็รสชาตินะคะของกาแฟหอมอร่อยมาก เป็นกาแฟที่แก้วที่อร่อยที่สุดในทริปนี้เลยค่ะ อันนี้เราลองลองสั่งเมนูขนมมาลองชิมกันดูชิ้นหนึ่งนะคะ ก็รสชาติดีทีเดียวค่ะ ถ้าได้กลับไปเซี่ยงไฮ้อีกจะต้องไม่พลาดร้านนี้ค่ะ ออกจากร้านกาแฟนะคะ ก็เลี้ยวไปวัดนะคะ วัดจิ้งอัน จะมีเสาอโศกค่ะ เด่นเป็นสง่าอยู่เลยนะคะ ก็เดินตามทางไปเลยค่ะ วัดนี้นะคะ ถ้าเป็นคนจีนจะเข้าฟรีค่ะ แต่ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวจะต้องเสียค่าเข้านะคะ คนละ ห้าสิบ หยวน ตอนแรกเราพยายามจะใช้ Alipay นะคะ แต่ว่าเขาไม่รับอันที่เราผูกกับบัตรนะคะ เราก็เลยจ่ายเป็นเงินสดไปค่ะ วัดนี้นะคะ เป็นวัดเก่าแก่ของเซี่ยงไฮ้ค่ะ อายุประมาณ แปดร้อย ปี สิ่งกิจกรรมนะคะที่ไม่ควรพลาดเลยและทุกคนที่มาเซี่ยงไฮ้จะต้องมาทำสิ่งนี้นะคะ ก็คือกิจกรรมการโยนเหรียญค่ะ เข้าไปในกระถางธูปยักษ์ อันนี้เราเห็นจากในคลิปหรือในรูปนะคะ จะไม่สามารถรู้ว่ามันใหญ่ขนาดไหน ต้องไปเห็นของจริงค่ะ เทียบกับขนาดของคนนะคะ กระถางธูปอันนี้สูงมากค่ะ เราต้องโยนเหรียญเข้าไปให้เข้าไปในช่องของกระถางธูปนะคะ ถ้าโยนเข้านะคะ เขาบอกว่าพรที่ขอจะเป็นจริงค่ะ เราเดินเข้าไปตรงหอกลางค่ะ ก็จะเจอพระพุทธรูปใหญ่ที่ผู้คนจากทั่วทุกสารทิศมากราบไหว้กันนะคะ องค์จริงงดงามมากๆค่ะ ด้านหลังองค์พระใหญ่จะมีภาพพระพระพุทธประวัตินะคะ เป็นศิลปะนูนต่ำ งดงามมากๆค่ะ แล้วก็มีขนาดใหญ่เท่าฝาผนังเลยนะคะ เราก็เดินชมตรงนี้เพลิดเพลินเลยค่ะ มีรายละเอียดต่างๆมากมาย ภาพศิลปะอันนี้นะคะ เขาบอกว่าเป็นของเก่าโบราณมากนะคะ อยู่คู่กับวัดนี้มาเลยค่ะ หลังจากไหว้พระเสร็จนะคะ เราก็กลับโรงแรมกันค่ะ ที่สถานีรถใต้ดินนะคะ เราก็แวะซื้อนมค่ะ นมโอ๊ตลี่นะคะ ที่เซี่ยงไฮ้มีหลายรสชาติมาก โดยเฉพาะรสชาตินี้นะคะ รสกล้วยนะคะ อร่อยมากๆค่ะ อยากให้มีมาขายที่เมืองไทยเลยค่ะ